สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวสกลคนเทิงเขา Channel นะคะคำเตือนเนื้อหาในคลิปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แนวทางหวยรัฐบาล6กรกฎาคม64 สูตรวิน 8 ตัว เลขตามกำลังวันนะคะ วันศุกร์มี 8 6 4 1 3 แล้วก็ 7 0 นะคะ เราจะนำเลขมาจับวินนะคะ โดยนำเลขเหล่านี้มาจับวิน 7 1 9 5 2 0 3 8 นะคะ มาจับวิน 2 ตัว จะได้เลขตามนี้นะคะ จะได้เลขทั้งหมด 28 ตัวเนาะ ก็มี 71 79 75 72 70 73 นะคะ 78 19 15 12 10 13 18 95 92 90 93 98 52 50 53 58 20 28 นะคะ 23 03 08 แล้วก็ 38 นะคะ จากนั้นเราจะนำเลขดับล่างประจำวันศุกร์มาตัดนะคะ มาตัดออกจากเลข 28 คู่เนาะ ก็จะตัด 1992 นะคะ 13 23 28 แล้วก็ 03 ออกนะคะ แล้วก็นำเลขดับของอาจารย์ 9 นะคะ ซึ่งสถิติการเข้าก็คือเข้ามาโดยตลอดนะคะนำมาตัดดับล่างอีกทีนะคะ ก็จะตัดเพิ่มก็จะเป็น 10 นะคะ 38 นะคะ มีตัดชนก็จะมีดับ 92 นะคะ มาดูเลข 2 ตัวที่เหลือกันนะคะ ก็จะเหลือ 71 79 75 72 70 73 นะคะ 78 15 12 18 95 90 93 98 52 50 53 20 แล้วก็ 08 นะคะ จากนั้นเรามาใช้อีก 1 สูตรเพื่อเป็นการลดตัวเลขลงนะคะนำเลขประจำวันนะคะ มาตัดนะคะ ก็จะเหลือเลขนะคะ ไม่กี่ตัวเนาะ อันนี้จะเป็นสรุปนะคะ สรุปที่ตัดเลขดับแล้วนะคะ ก็จะเหลือเลขตามนี้เนาะ แล้วก็จะมีเลขล่างที่ตัดมาจากเลขประจำวันนะคะ ก็จะคัดมาเด่นๆเลยนะคะ 2 ตัวล่างเน้นเลยนะคะ 71 70 73 78 18 08 นะคะ โอเคนะคะสำหรับสูตร 2 ตัวล่างนะคะ ก็ตามสูตรนะคะ ทุกท่านก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันที่ 2 ตัวบนเนาะฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ